อิงฟ้า วราหะเปิดปากเคลียร์ดราม่าหลังโพสต์สตอรี่ตัดพ้อกลางไอจี อิงฟ้า วราหะ สาวสวยที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ล่าสุดกลับไทยเจ้าตัวได้เปิดปากเคลียร์ดราม่าหลังโพสต์สตอรี่ตัดพ้อกลางไอจี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเมื่อทางด้าน ติ๊นา นั้นได้วิดีโอคอลหา อิงฟ้า วราหะ ผ่านทางทีมงานกลางไลฟ์จนกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่เมื่อชาวเน็ตทัวร์ลง ติ๊นา เข้าเต็มๆ และในเวลาต่อมา อิงฟ้า วราหะ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่า บางอย่างก็เกินไปและไม่ควรมีใครต้องโดนด่าโดนว่าหรือทำการกระทำอะไรไม่ดีๆใส่หยุดได้แล้ว แล้วจะไม่เข้าใกล้ใครแล้วถ้าเขาต้องเดือดร้อนกันไปหมดรักกันขอให้รักกันจริงๆเคารพพื้นที่ศิลปินจริงๆมันคือดาบสองคม หลายๆ ครั้งที่รู้สึกผิดต่อคนรอบข้างที่ทำให้เขาเดือดร้อนโดนดราม่าโดนด่าโดนคำพูดไม่ดีต่างๆนานาเพียงเพราะคำว่าแฟนคลับหวงศิลปินมากเกินไปบางครั้งเราเองที่ทำอะไรไม่รู้ถูกใจไม่ได้ดั่งใจก็โดนไปด้วยเช่นกันวันนี้รักวันนี้ชังจนบางครั้งคนเริ่มกลัวการอยู่ใกล้เราไปหมดแล้ว เราต้องรู้สึกยังไงบางทีเราก็เริ่มกลัวและระแวงแฟนคลับตัวเองบางคนเช่นกัน รักที่เราเป็นเราหรือรักเพราะอยากให้เราเป็นแบบที่เขาต้องการ แน่นอนว่าควบคุมไม่ได้ทั้งหมด แต่มันใช่สิ่งที่เราต้องเจอซ้ำๆใช่ไหมคนสาธารณะ ล่าสุดทางด้านอิงฟ้า วราหะได้เดินทางกลับมาประเทศไทยลงสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกับคณะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 และให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกหลังโพสต์สตอรี่ตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมโดยทางด้านอิงฟ้า วราหะได้กล่าวว่าเรื่องดราม่าในสตอรี่ของเจ้าตัวได้เล่าว่ามันก็มีแฟนคลับที่เข้าใจเราแฟนคลับที่รักเรามากเกินไปก็อาจจะไม่มีขอบเขตในการให้เกียรติคนอื่นด้วยก็กลายเป็นว่าคนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้เรากลัวเอาทัวร์ไปลงด่าเสียเสียกายๆซึ่งตัวรู้สึกแย่และน้อยใจมากๆจึงตัดสินใจโพสต์ว่าให้พื้นที่เรานิดนึงหาจะอยู่ใกล้ๆเราอยากให้เขารักที่เราเป็นเราไม่ใช่รักในแบบที่เขาต้องการ